สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน POSPOS จะมาสาธิตวิธีการ นำเข้าบิลออฟไลน์นะครับผม บิลออฟไลน์เกิดจากอะไรนะครับผมก็เกิดจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยใช้งานไม่ได้นะครับผมหรือว่าช่วงนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตเนี่ยหลุดนะครับผมมีปัญหานะครับผม ทำให้นะครับผมบิลที่ขายไปช่วงนั้นเนี่ยไม่ถูก sync เข้าไปในระบบหลังบ้านนะครับมีผลนะครับผมทำให้ยอดขายเนี่ยไม่อัปเดตนะครับแล้วก็จำนวนสต็อกเนี่ยไม่ถูกตัดนะนะอ่าไม่ไม่ถูกตัดนะครับเวลาที่เราเข้าไปดู ยอดขายต่างๆนะครับผมผ่านเครื่องที่มันสามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้เนี่ย เราอาจจะตกใจนะครับผมว่าทำไม ยอดขายถึงไม่ไม่ถูกอัปเดตนะครับก็สันนิษฐานได้เลยว่ามีเครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับผมมีการขายบิลออฟไลน์แล้วก็มีติดออฟไลน์ ติดบิลออฟไลน์เนี่ยไว้อยู่นะครับผม วิธีการสังเกตนะครับผมให้เข้าไปที่เครื่องที่ใช้ขายนะครับ เครื่องนี้เนี่ย ที่ผมสาธิตเนี่ยจะเป็นระบบ Windows นะครับ วิธีการสังเกตก็คือตรงคำว่าประวัตินะครับผมตรงนี้นะครับมันจะมีตัวอักษรสีแดงนะครับผมที่ที่เขียนว่าเลขสองอยู่นะครับจำนวนตัวเลขนี้หมายถึงบิลออฟไลน์ที่อยู่ในระบบเนี่ยที่ค้างไว้อยู่ในในในเครื่องนี้นะครับผมว่ามีกี่บิลนะครับก็คือเครื่องนี้เนี่ยจะค้างไว้สองบิลนะครับ แล้วก็แค่กดเข้าไปที่คำว่าประวัตินะครับผม อ่าแล้วอ่าแล้วผม ลองอ่าลองดูยอดขายณปัจจุบันนี้ก่อนนะครับตอนที่ผมยังไม่ sync เนี่ยไม่ sync ข้อมูลออฟไลน์เนี่ย ยอดขายเนี่ยมันจะอยู่ที่ อ่า เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ อ่า อ่าจำยอดอ่าจำยอดนี้ไว้นะครับผมแล้วพอผมกด sync นะครับผมก็คือกดเข้าไปที่เมนูคำว่าอ่าไม่สำเร็จนี้นะครับ กด sync ข้อมูลตรงนี้นะครับ หรือว่าจะ sync ทีละบิลก็ได้นะครับผมตอนนี้ผมจะ sync ทั้งหมดเลยนะครับ กด sync ไปครับ ก็ตอนนี้นะครับผมตัวอักษรสีแดงเนี่ยก็หายไปแล้วนะครับมันก็ไม่มีบิลไม่สำเร็จค้างไว้อยู่นะครับ แล้วพอกลับเข้ามาดูนะครับผมแล้วก็มาดูยอดขายณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เปลี่ยนเป็น เก้าพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาทเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จำนวนสต็อกก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านี่คือวิธีการนำขึ้นบิลออฟไลน์นะครับผมที่โปรแกรม ตรงฝั่ง Windows นะครับจบการสาธิตแต่เพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ